สวัสดีค่ะ บรรยากาศยามเช้าของอีกมื้อหนึ่ง หมูหมากาไก่ อากาศดีจ้ะ คือแบบบ่ฮ้อนบ่หนาว อันนี้ประมาณ 7 โมงนะจ๊ะเนี่ย จะแบบ อากาศจะประมาณนี้ อันนี้คือปั่นข้าวนะจ๊ะนี่ มีปั่นข้าว ตามทุ่งนา อันนี้แดดประมาณนี้กำลังดีนะจ๊ะ แดดอุ่นๆ บ่ฮ้อนบ่หนาว บรรยากาศดีมาก เตี้ย
มันก็เงยขึ้นละแม่
หู้ จังมือเย็นแท้
อะลิว
เอ้ย
ดู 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 ดูแม่บุ๋มนู่น
เตี้ย
เอ้ย เงยขึ้น เงยหน้าขึ้น นู่น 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 แล้วชัด นี่ดิ เห็นเลย
เอ้ย
มาแล้วเจ้าของไป
มือเย็นขนาด
ดีดี ดี ดู ดู ดู
ได้ยินเสียงมันก็มาเลยเนาะ
เก็บอาหารนี่กับจะเอาเมือให้คนกับบ่เมือได้อีกจะเลย
ไหนถืออะไร พอดถืออะไร ปลาฉลามบ่ เสเอามาให้แม่บุ๋มเบิ่งดู โอ้ คือยังบ่อาบน้ำสะพอด
เอาละ
ทำไมไม่อาบน้ำ
เอาละ มึงอาบ
อาบทำไมยังใส่ชุดนอนอยู่ ดูน้ำมูกติดแก้มแล้วน่ะ
ติด
ติด
ติด นี่ ติด
เออ เนาะ ชี้
นี่
ชี้กินข้าวกับหยังชี้ กินข้าวกับหยัง
กินแล้วแม่นี่แล้วแล้วนี่
แม่หยังอะนะ ชี้กินกับหยัง
กับเกลือ
โอ้ ปะตารวยเนาะ บ่กินข้าวจี้บ่
กินข้าวจี้ก็ข้าว
ข้าวจี้ก็กิน
ฉันเปรี้ยว
โอ้
เปรี้ยว
นมเปรี้ยว เอามากินเร็ว
เอามาเผื่อพี่ซี่ด้วยนะ ไป เอามาเผื่อพี่ซี่ด้วย
ฮะ
ไปเอามาเผื่อพี่ซี่ด้วย
ไหน เอาอย่าง
เอานมเปรี้ยว
เอานม นมอะไรก็ได้
โอวัลติน
เอาติดกับนมเปรี้ยวมา
มาให้พี่ซี่กินด้วย พี่ซี่ไม่มีตังค์
บ่
ทำไม
บ่
แซ่บแน่ชี้
ทำไมบอ
มักกินข้าวกับใบเกลือบ่ชี้
พ่อเหนียวครับ
ฮะ
เหนียวครับ ได้